เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆเหล่าเกมเมอร์ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับผม maycq2 นะครับผมซึ่งห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับ คลิป นะครับการตั้งค่าภาพนะครับวันนี้ผมนะครับก็จะมาสอนการตั้งค่าภาพนะครับ ปีล่าสุดเลยนะครับซึ่งมันจะทำให้คอมของเราเนี่ยลื่นขึ้นนะครับผมแต่ภาพอ่ะมันอาจจะสเกลภาพอาจจะลดลงไปค่อนข้างที่จะมากนะครับก็จะมาสอนตั้งค่าภาพ 1440 นะครับคูณ 1080 นะครับผมค่อนข้างที่จะตั้งยากนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับว่าตั้งค่ายังไงนะครับผมแต่คนที่รู้แล้วว่าตั้งค่ายังไงเนี่ยก็ต้องขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับโอเคครับเราก็มาดูกันเลยครับว่าการตั้งค่าภาพนั้นตั้งยังไงนะครับต้อง เข้าไปที่ NVIDIA Control Panel ก่อนนะครับ ตั้งค่าภาพนะครับผม Custom ภาพให้เป็น 1440 นะครับซึ่งของผมจะมี 1728 กับ 1440 สำหรับคนที่ รู้สึกว่าตั้ง 1440 คูณ 1080 นะครับแล้วมันไม่สามารถกด test ได้นะครับผมให้เพื่อนๆนะครับกด 1440 นะครับผม แล้วก็ตรงนี้เป็นความยืดของภาพนะครับคูณ 1080 นะครับผม ส่วนที่ปรับไม่ได้นะครับกด test ไม่ได้นะครับของผมขึ้นอย่างนี้นะครับให้เพิ่ม bitrate นะครับไปที่ frame rate ของหน้าจอนะครับให้ปรับไปที่145 นะครับผมหรือว่า 143 นะครับแล้วแต่เพื่อนๆเลยครับผมเพราะว่าการที่กด test ไม่ได้เนี่ยมันเกิดจากการที่ 1440 มันไม่รองรับ 144 เฮิรตซ์นะครับให้เพิ่มไป 145 หรือว่า 143 ก็ได้นะครับแต่ของผมนั้นเพิ่มไปเป็น 145 เฮิรตซ์นะครับตรงนี้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับผมให้เพื่อนๆนะครับ กดเข้ามาตรง Steam นะครับผมเพื่อที่จะใส่โค้ดนะครับในการ ตั้งค่าภาพ 1440 นะครับ ให้เพื่อนๆคลิกขวาที่ตัวเกมครับคุณสมบัติครับ หลังจากนั้นให้มาที่โหมดทั่วไปนะครับผมจะมีตัวเลือกการเริ่มนะครับให้เพื่อนๆใส่โค้ดนะครับ res x นะครับเท่ากับ 1440 นะครับแล้วก็ลบ res เท่ากับ 108 นะครับแล้วหลังจากนั้นให้เพื่อนๆเนี่ย กากบาทออกได้เลยนะครับสำหรับคนที่ใส่เลือดเขียวแล้วนะครับให้ space bar 1ทีนะครับหลังจากนั้นใส่เลือดเขียวได้เลยครับหรือว่าใครมีโค้ดเกี่ยวกับ boost RAM หรืออะไรต่างๆนะครับให้ใส่หลังจาก ที่เพิ่ม res x หรือว่าใส่โค้ดตัวนี้เสร็จก่อนนะครับ ให้ space bar 1ทีครับแล้วหลังจากนั้นใส่โค้ดของเพื่อนๆได้เลยนะครับ พอทำเสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆกดเข้าเริ่มเกมได้เลยครับในการกดเข้าเริ่มเกมนะครับให้เพื่อนๆกด F11 ไว้ก่อนนะครับหรือว่าใครที่ ยังไม่เคยกด F11 เป็นหน้าต่างนะครับ Windows นะครับให้เพื่อนๆกดเข้าก่อนที่จะปรับ 1440 ต่อไปนะครับ โอเคครับหลังจากที่เพื่อนๆกดเข้าเกมมานะครับก็จะเห็นเป็นหน้าต่างปกตินะครับ ซึ่งการตั้งค่าต่อไปนี้นะครับมันก็แล้วแต่เพื่อนๆที่จะอยู่ หน้าต่าง 1,900 หรือ 1,700 ไว้อยู่แล้วนะครับมันจะไม่ขึ้นในเกมนะครับว่าขึ้น 1440 นะครับให้เพื่อนๆทำการกด F11 ครับ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆกด Enter ครับผมแล้วก็ Enter ครับ มันก็จะเข้าสู่โหมด1440นะครับผม ซึ่งในเกมมันจะไม่ขึ้นนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆทำการปรับภาพ1440ได้แล้วนะครับผม ภาพตัวเกมจะเป็น1440แต่หากเพื่อนๆกดตั้งค่าเกมนะครับ หรือว่าปรับควบคุมหรือว่าปรับกราฟิกต่างๆนะครับ ภาพมันจะเด้งมา 1700นะครับ ให้เพื่อนๆทำการกด F11 เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับให้ดูก่อนนะครับ ตอนนี้เป็นต่ำมากหมดนะครับ ให้เพื่อนๆปรับ สมมติผมปรับ Ultra มันก็จะเด้งมา 1700นะครับ สังเกตได้จากขอบด้านบนกับด้านล่างนะครับ ให้เพื่อนๆทำการกด F11 นะครับ ให้เป็นหน้าต่าง Windows นะครับ แล้วก็กด Enter เหมือนเดิมครับ ทุกครั้งที่เราตั้งค่านะครับ มันจะเด้งไปที่จอหลักที่เราตั้งไว้ก็คือของผมตั้งไว้1728 นะครับ คูณ 1080 นะครับ มันก็จะเด้งไปที่ 1728 คูณ 1080 เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆทำการแก้ไขโดยการกด F11 แล้วก็ Alternate Enter นะครับ เหมือนที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นนะครับผม ประมาณนี้ครับ แล้วก็ข้อดีข้อเสียของ 1440 นะครับผม ที่ผมทำการทดลองมานะครับ 1440 นะครับ จะได้เรื่องของโมเมนต์การเล่นนะครับ ลื่นไหลมากขึ้นนะครับ แต่แน่นอนนะผมสเกลมันก็จะลดลงนะครับ ความคมชัดของภาพก็จะลดลงครับ เพราะว่ามันเหลือ 1440 นะครับสำหรับคนที่คอมไม่แรงนะครับ แล้วต้องการให้แบบคอมเราสามารถที่จะ แก้ไขในการเล่นห้องซ้อม เล่นห้องแข่ง หรือว่าเล่นรายการเล็กๆได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการแนะนำ1440 นะครับสำหรับใครที่คิดว่ามันเป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ทริคต่างๆนะครับ ก็คอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะครับ แบบอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับ boost แรมหรือว่าอยากทำให้คอมลื่นขึ้นสำหรับคนงบน้อยนะครับ ก็พิมพ์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ เดี๋ยวมีเวลาผมจะทำให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ maycq2 นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
โอ้โปรอ่ะ
เออมันโป๊
ตรงนี้สามตัวนะ ตรงศพเลย
มันคือตี้เท่าไหร่14ป่ะ
11สีเหลือง ที่สองหมดเลยป่ะน่ะ เฮ้ย ลงขวาขวาห้องน้ำ ออกแล้วเนาะเอ้ย ไม่ใช่ดูใกล้
เล่นก่อนก็ได้เล่นก่อนก็ได้
มา
ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ ทำไมเนาะ
เอาเลย
ทำไมเนาะ
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยมันมีสองทีนะ
รถมาอีกทีรถมาอีก
หมดแล้วตีหนึ่งหมดแล้วตีหนึ่ง
ไหนที่ ไอ้บ้านหินใช่ไหม เครื่องหินมันนึงเลย
เหลือซ้ายเหลือซ้าย
ขวาขวาคิ้วข้างหน้ามึงอ่ะ
มาได้ปะ
เฮ้ย
เอาอะไรก็ได้ ไปมัน
เทได้ออปชั่นได้นะ
นอนอยู่นอนอยู่นอนอยู่
ไปนี่ ส้มส้มซ้ายใกล้
อ๋อฮะ อยู่ในระวังมาป่ามีนะ
หลังต้นไม้นี้หลังต้นไม้นี้เจ็บมากกอง แฟดเลย วิ่งไปแล้วนะ
คิว
คนแทงคนแทงคนแทง น็อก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 
ซ้ายซ้ายซ้าย
น็อกสามแล้วตัวเนี้ย บ้านเล็ก
สวย
น็อกน็อกอีกแล้วตัวท้ายแล้วยิงคุ้มแล้ว
มันชาร์จดิมันชาร์จมันชาร์จ สวย ใช่ใช่ครับ
ขวาขวาขวา
อะไรปะ
ไม่ว่า เพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไป
อยู่ในห้องแล้ว
รอแทงแฟดได้นะ
ฮะ
มันมึงว่ามันตายปะ
กล้องมันจะเอากับมึงนะ
โอเค
ไปโยกละโยกละโยกไปซ้ายละ
เอามาเกิด